พอเสร็จปุ๊บเขาให้ตังค์มา1,000ให้มาค่ารถ เขาถามว่าจะกินร้านอาหารเปล่า
เขาเลี้ยงหมด
เขาถามจะกินร้านอาหารเปล่าพี่บอกพี่เอาไว้แล้วก็จะพาไปร้านที่ ร้านเพื่อนเขาอ่ะก็มีคนนั้นเขาเดินมาเขาบอกว่าไปร้านกูเนี่ยต้องไปกูได้โทรบอกให้ เด็กแต่ง
ซ้าย
มาถามว่าแล้วก็มาถามผมว่าจะไปเปล่าถ้าไปก็บอกพี่พี่ได้พาไป
เสียไงที่เล่นกับเรา
โอ้เขาพาไปหมดแล้วถ้าเกิดไปอ่ะ
มาแล้วเขา
เขาบอกว่าหรือออกไปกินร้านอาหารเอาไงเดี๋ยวพี่ได้โทรหาแม่พี่ไปทำกับข้าวไว้กินข้าวอ่ะบอกไม่ได้ครับเอากลับเลยเหรอบอก
มันนะ
แม่งดีไว้แม่งไม่กิน บอกไม่รู้ว่าเกรงใจ
แล้ว
แปดริ้ว
เขา
สรุปว่า
มันไม่
คืออะไร
ให้มา 1,000เงินได้มาเท่าไหร่
ให้บอลไปที่ว่าง
ผมไม่ได้
มันชอบให้ที่ตัวไม่
เกมหมด
เทหมดเลย
ให้ที่
ป่วยนี่ไม่ได้เอามาเล่นตั้งแต่นั้นนั่นไอ้พวกนี้ไม่เอามาเลย
โดนแย่งง่าย
ป่วยเล่นไม่ได้อีกสองด้วย
ก็เงิน1,000วันนั้นที่ผมเตะให้พี่จำได้ป่ะที่ว่าพี่ไปแข่งวันนั้น เขาให้มา1,000เจไปหมดเลย
แล้วนี่ให้ทุกครั้งว่าที่มารถเองนี่ให้ตังค์เติมมันรถตลอดนะนี่แต่นี่ให้ไม่เคยให้เคยเห็น
มันให้นี่มันให้เข็มมา200มั้ง ให้เข็มมา100หรือ200น่ะ แล้ว800แม่งเอาไปสองคนพี่น้อง
เขาไม่มีใครเอามาเล่นแล้ว
ก็วันนั้นคุยกับไอ้สิ
แต่ไม่มีใครเอาคืนมา
ก็วันนั้นคุยกับไอ้สิไอ้สิมันถามว่า วันนั้นไม่เตะได้เขาพี่ก็ให้ตังค์เขาป่ะบอกให้กูเห็นเขาก็ตอนจังหวะเดินกำลังจะกลับอ่ะพี่เขาควักแบงค์พันมาใบหนึ่งเขายื่นให้ ก็กะว่ามันเฉลี่ยมันคนละ100ได้อยู่แล้วใช่ป่ะ
จะต้องแจกกันออกใช่ไหม
มันคนละ100ได้อยู่แล้วใช่ป่ะ มันไม่แจก มันไปเอาตังค์ที่เมย์โจอ่ะ บอกที่ตังค์200ดิหยิบมาปุ๊บแล้วก็ยื่นให้ แบงค์พันไม่เก็บ
โอ้ยไฟจะหมดมันไม่ได้ชิงหมดกันกระป๋องหมดเลย หมดบานเลยอะ
แดกกันเยอะกว่า
แดกกันเยอะ
แล้วเราไอ้หญิงมันถามไงถามก็บอกมันบอกคุยไม่ได้เหี้ยกูต้องไปถามมันเลยเขาแบบคุยได้เจอไม่ได้
หลังก็ไม่อะไร
แล้ววันนั้นแม่งโทรมาอีกแม่งโทรมาให้ไปเตะอีก
โอ้ถ้าเกิดวันนั้นไปดูนะชิงกันโคตรสุดยอดเลยโอ้โดนนำ3-0นะ แล้วกลับมานำเขา4-3เฮ้ยแม่งเพราะโดนแม่งฟาวกรรมการไปเป่าโดนตีเหมือนสี่แพ้จุดโทษอ่ะนาโดนนำ3-0กลับมานำ4-3สุดยอดคนยืนดูทั้งสนามคนดูโคตรเยอะเลยวันนั้นเหมือนแบบมันก็ไปเยอะมากแต่ถามว่าระดับนั้นแม่งเยอะไหม ไอ้ทอมเนี่ย โอ้ยทอมติดอยู่เหรอวะ
มันนำอยู่ไอ้เหี้ย ไหนพี่
เฮ้ยเบอร์10นี่มันเนี่ยที่ยืนอยู่ใช่เล่นกับเราอ่ะ ไอ้สวยใช่ก็ได้เล่นกับเราเบอร์10เนี่ยเบอร์10ของเราอ่ะ นี่ไม่ใช่แล้ว
เอ้ยกินขนมเว้ย
ไป24
เออใช่ป่ะ
ใช่
ที่เล่นกองหน้าเรานะโอ้ยเย็ดแม่พวกมันเล่นไม่ดีเว้ย
ต่อยกันแล้ว มันแล้ว
บอลนี้ต้องเปลี่ยนทองออกแล้วเต็มแรงเชื่อ
แกเล่นตัวหลายเกมแล้วแกเล่นตัวรับด้วยโดนแล้วโดนเหี้ยอะไร
ว่าจะโดนแดงไม่คุ้มอ่ะบอลนี้ต้องเปลี่ยนออกเชื่อ
แล้วแกเล่นตัวรับด้วยแม่ง มีทางเดียวต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนให้พี่นกมาเตะแต่ต้องให้พี่นก ให้พี่นก
เด็กหล่อเลย ใครวะ การเราใคร
นักกีฬาด้วยครับนะครับกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยครับให้อภัยกันนะครับ
เฮ้ย ไม่เลยออก
ไอ้เหี้ยลูกนี้แม่งหมงเท่เว้ยอะ
ต้องไปจากข้างหน้า
ไอ้เบอร์24ไม่ได้กองหน้าเราอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ย
ดูดิอย่าถามเลยรำคาญว่ะ
อยากรู้เว้ย
น้ำเปล่าอ่ะ เอาหัวแม่งหลุด
กล้าเชียร์แล้วไอ้เหี้ย ใครคงเดินไปบอกอะไรแล้วล่ะ
ผู้สมัครประตู2ให้กับฉะเชิงเทรา FC หมายเลข20ครับสมนึกศรีขออภัยครับ หมายเลข23นะครับสมนึกศรีสำราญครับ
โอ้ยเล่นเลยเหรอ
ดูเหี้ย จบ
หลัง
น้องบอลบอยครับเปลี่ยนสกอร์ด้วยนะครับ
สีสันของสนาม
รู้นะไอ้นี่มันฉลาดเลยเนี่ย
ฉลาดเนี่ย
ตัวเดียวในสนามบอล
มันจะไม่ฉลาดได้ไงวางให้มัน
เลขสองซื้อเลย
ซื้ออาหารให้มันกินหน่อยเถอะมันหอมหน่อยนะ
เล็กตัง
แดกกันเองหมดแล้ว ให้หนาผมตัวเดียว
ยังไม่ก็เติมเลย แม่งเติมหายไหน
เจอเสาหก
พวกก็ตีอยู่หลังป้ายอ่ะ
อ้าว
ปากโจไม่มี ปากโจไม่มี ไม่เชื่อโดนไม่นะ เชื่อโดนสู้หมูเชื่อโดน
แม่แล้ววางมาถูกคนด้วย ชอบเหยียบบอลนี้
โอ้โหแม่ โอ้โห
ติดบ้างว่าติดบ้าง เนาะ
นี่แต่มาร์คอยู่มาร์คจริง
ต้องให้ตัวนี้ยิงตัวเดียว